สวัสดีครับเพื่อนๆ ลมฉุยๆ ผมมาถ่ายเก็บบรรยากาศ ส่วนของกล้วยน้ำว้านะครับ แต่เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ ต้นใหญ่ยักษ์มากเลยนะครับ เริ่ม เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์สายพันธุ์จังหวัดราชบุรีนะครับ เรียกสั้นๆว่ากล้วยน้ำว้ายักษ์ราชบุรีนะครับ ผมเพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งปลูกแล้วก็เริ่มออกออกปลีเนี่ย ปีแรกครั้งแรกเลยนะครับ แต่ว่า มัน อ่ากอกล้วยนะครับ มี หน่อค่อนข้างดกนะ ถ้าถ้าจะปลูกเพื่อขยายพันธุ์เนี่ยแป๊บเดียวได้เลยนะครับ อย่างเนี้ยผมปลูกตรงเนี้ยสามหน่อนะหนึ่ง สองสามผมขุดไปขยายบ้างแล้วก็มีนะครับ มันอันนี้คือตัดหน่อออกเยอะแล้ว แต่ว่าก็เหลือไว้ มันก็ขึ้นมาแบบ พิลึกพิลั่นนะครับ เนี่ยหน่อตรงโคนนะครับ เนื่องจากด้วยกำพันธุ์ใหญ่ นะครับ ใหญ่หน่อดก ดกกว่าน้ำว้าบ้านทั่วๆไปเลยนะครับ ขนาดของของลำต้นเนี่ยก็จะใหญ่ไปหน้าเรื่อยๆ รุ่นถัดไปก็จะใหญ่ไปหน้าเรื่อยๆเลย แต่ว่าอันนี้คือต้นแรกนะที่ ปลูกแบบดูแลพอประมาณ นะครับ ก็ได้ ส่วนผลเนี่ยผลมีขนาดใหญ่ อันนี้เพิ่งเพิ่ง เพิ่งติดเครือ เครือแรก นะครับต้นยังเตี้ยๆอยู่ นะ แต่ว่าอายุมันได้ก็เลยติด ติดปีติดเครือเนี่ยผมไว้ อันนี้ใบมันสีหน่อย มันจะเป็น ไอ้สีนี่ครับ สี ไอ้เหมือนถากอะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนไอ้สนิมสนิมอะก็คือใบกล้วยมันสีกัน สีกันกับผลกล้วย ตรงไหนที่มันสีมันก็สวยดีฮะเนี่ย ผิวก็สวยนะ ผิวเขาก็สวยดีนะครับสำหรับผลกล้วยกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ แล้วก็ เป็นอ่ากล้วยน้ำว้าที่สายพันธุ์ เวลาเราเคี้ยวเนื้อกล้วยมันจะหนึบอ่ามันจะหนึบหนึบเคยฮะ เวลาเราไปซื้อกล้วยหวีเนี่ยหวีใหญ่ๆในท้องตลาดเนี่ยบางครั้งบางครั้งเราไปเจอกล้วยน้ำว้ายักษ์นะสายพันธุ์กล้วยน้ำว้ายักษ์ส่วนใหญ่จะเนื้อมันจะหนุบหนุบ หนุบหนุบหนึบหนึบมันจะไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าบ้านกล้วยน้ำว้ามันมันจะ นิ่มหนึบพอประมาณแล้วก็หวานหอมอร่อยกลมกล่อมนะครับแต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ย นะครับสายพันธุ์ราชบุรีเนี่ยหรือเป็นสายพันธุ์อื่นก็ตามขอให้มันเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์อะนะที่ผมเคยกินนะส่วนใหญ่นะมันจะมีลูกเล่นนะมันจะมันจะหนึบกว่านะก็คือมันจะจะหนึบกว่ากล้วยน้ำว้าบ้านทั่วไปนะครับเรื่องของ เนื้อนะรสสัมผัสนะเนื้อเนื้อหนึบแต่ความหวานเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็คือขึ้นอยู่กับดินขึ้นอยู่กับปุ๋ยธาตุอาหารน้ำอะไรที่เราให้ กับกล้วย อย่างถ้าเรา พวกขี้เถ้ามาใส่ผมเอา เอาไอ้ถ่านที่ขี้เถ้าถ่านมาใส่เนี่ยก็รสชาติหวานขึ้นสูงได้เหมือนกันนะครับ กล้วยอ่ะไม่ใส่ปุ๋ยมันก็หวานอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเร่งหวานก็เราก็หา หาอินทรีย์วัตถุหาคาร์บอนหา อะไรก็ตามที่มาใส่แล้วทำให้ พืชดูดซึมแล้วทำให้เกิดรสชาติหวาน นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเป็นเครือแรกนะยังยังไม่ดกนะผมตัดออก ผมไม่อยากให้มันมันนั่นนะผมก็ตัดออกไปเยอะด้วยเนี่ยลิลิ ลิไอ้ตรงตรงที่เป็นดอกอ่ะอ่าแล้วก็ตัดปีห่างๆตรงนี้ หักปีออก อันนี้คือต้นระดับที่ ยังไม่สูงมากนะแต่ว่า ต้นที่ยังไม่ไม่ติดเครือ ลำต้นเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ลำต้น ลำต้นเริ่มใหญ่แล้วครับ ใหญ่มาก ร่างกายก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีใบธงละใบธงติดปีติดเครือ แต่แต่หน่อครับหน่อดกมากเลย ผมต้องปาดทิ้งนะฮะ ต้องปาดแต่งไว้มันดกมันขึ้นมาตลอด อย่างอันนี้เหลือไว้ สาม <laughs> ใหญ่ๆเนี่ยสามแต่เล็กๆนี่ก็ปาดทิ้งเรื่อยฮะ ก็คือไม่ให้มันแย่งอาหารกันมาก เดี๋ยวกอมันจะแน่นไปก็ แต่งๆกอ มันจะขยายพัฒนาไปเรื่อยครับจะใหญ่ไปหน้า อ่านั้นออกดอกนะ พืชออกดอกกล้วยออกดอกก็คือกล้วยจะติดปีนั่นแหละนะติดปีติดเครือ ผลกล้วยก็คือดอกกล้วยนั่นแหละนะครับ นี่เป็นไงฮะกล้วยน้ำว้ายักษ์ พัฒนา ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากดินเดี๋ยวผมจะถ่ายดูว่าดินที่ผมปลูกเป็นแบบไหน เนี่ยมันเป็นพื้นที่ เป็นดินทราย นะ ทรายแบบอย่างนี้เลยดินที่ปลูก ขาวจั๊วเขา เขา ใช้เคมีมานานหลายปีครับผมเพิ่งเข้ามาบุกเบิกแล้วก็พัฒนา พัฒนาดินใหม่นะครับพัฒนาในพื้นที่ใหม่ เขาขาวขาวจั๊วครับ นี่แหละคือดินดินเดิม เข้ามาพัฒนาเข้ามาดูแลปรับปรุงนะครับณบริเวณเฉพาะจุดบริเวณที่เราปลูกพืชปลูกต้นไม้มันก็ ตอนนี้ก็พืชผลแล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับและอย่างหนึ่งสำหรับกล้วยน้ำว้ายักราชบุรีนะครับตัวนี้นะ ทนแล้งนะครับทนแล้งกว่าน้ำว้าบ้านทั่วไป นะครับ อันนู้นคือน้ำว้าบ้านทั่วไป อันนั้นผมให้น้ำบ่อยมาก อันนี้คือไม่ค่อยให้ <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ได้นะครับเขาเขา เนื่องจากมวลเขาใหญ่สะสมน้ำสะสม ธาตุอาหารในในในร่างกายเขานะเขาก็จะมีพลังงานสะสมในตัวเขาสามารถ ยืนก่อตั้งก่อตั้งต้นตั้งลำอยู่ได้ด้วยที่แบบว่า อ่า ไม่ได้ให้น้ำต่อเนื่องเขาก็สามารถอยู่ได้แต่ก็การร่างกายที่เขาจะใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อเรามีน้ำมีอาหารให้เขา เขาก็จะใหญ่ตามตามสิ่งเหล่านั้นแหละตาม ที่เราให้เขาไปนะแต่ว่าเอาแค่นี้ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยได้ใส่เลยก็คือพวก ขี้วัวอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่เอามาใส่จำได้ว่าใส่ไป อันนี้มันปีกว่าแล้วนะคะ มันปี มันปีแล้ว ก็ น่าจะประมาณ สอง สองหรือสามครั้งเนี่ยสำหรับปุ๋ยนะหลักๆก็ลดแต่น้ำเนี่ย ก็โตต่อได้ดีนะครับแล้วก็เอาพวกเศษหญ้ามาคุมมาคุมโคนอะไรตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีเปื่อยย่อยสลาย ดินก็จะเริ่มดีแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนก็เอาขี้วัวมาหว่าน อันนี้คือหว่านแบบว่า พัฒนาดินนะหว่านให้มันมีอินทรีย์วัตถุหว่านให้มีธาตุอาหารให้กล้วยได้ดูดซึมไปใช้บ้างนะครับ ให้เขาแบบว่าหากินเองมานานแล้ว ให้ปุ๋ยเขาหน่อย ก็มาชวนคุยนะชมบรรยากาศนะครับ อันนี้คือร่างกายของกล้วยน้ำว้ายักษ์ที่กำลังพัฒนานะยังไม่โตเต็มที่นะครับยังไม่โตเต็มที่ แต่ไม่ไม่โตเต็มที่ก็ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าบ้านทั่วไปฮะนู่นน่ะ นั่นคือกล้วยน้ำว้าบ้านทั่วไปที่ผมปลูกไว้ ก็ไม่โตนะไม่โตไม่โตเท่า ขนาดร่างกายนะมันมันจะไม่เท่ากัน นะครับพืชตระกูลหญ้าแต่ละชนิดจะไม่เท่ากัน กล้วยน้ำว้ายักษ์ก็เป็นกล้วยเหมือนกับว่า อ่า กล้วยน้ำว้ายักษ์กับกล้วยน้ำว้าบ้านถ้าเปรียบเทียบกันถ้าเป็นอ้อยนะก็เป็นอ้อยที่มีร่างกายที่ใหญ่กับอ้อยที่มีร่างกายที่เล็ก นะอย่างเช่นอ้อยเขียวไต้หวัน นะไม่รู้มาเรื่องอ้อยได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่า ปลูกพร้อมกัน วันเดียวกัน ทำไมใหญ่ไม่เท่ากัน <laughs> ทำไมโตไม่เท่ากัน เพื่อนๆดูนะ อันนี้คืออ้อยดำไต้หวัน นะครับนี่คืออ้อยดำไต้หวัน นี่คืออ้อยเขียวไต้หวัน นะครับ ปลูกพร้อมกันให้น้ำเหมือนกัน เนี่ยก็คือความใหญ่ความต่างของไซส์ นะครับแล้วการเจริญเติบโตการหากินเก่ง เนี่ย เหมือนกันนะครับคือตระกูลหญ้าแต่ละอย่างมัน มัน หากินเก่งแล้วก็ขนาดของร่างกายมันมันต่างกันนะครับ อย่างนั้นเลยนะครับกล้วยน้ำว้าบ้านกับกล้วยน้ำว้ายักษ์ก็อย่างนั้นเลย ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เปรียบเทียบใส่กันไม่ได้เลย คนละเรื่องเลยนะครับ อันนั้นคือกล้วยน้ำว้าบ้านเห็นไหม ต้นแค่นั้นแหละ เดี๋ยวให้ดูกล้วยน้ำว้ายักษ์ ที่ยัง ยังรอการพัฒนาไปได้อีกนะ เนี่ยดูไซส์ครับ ต่างกันลิบลับเลย โอเคฮะ ก็เปรียบเทียบแบบนี้แหละพืชตระกูลหญ้ามัน ขนาดมันต่างกัน อันนี้เขียวไต้หวันปลูกวันเดียวกันเลย อันนี้ดำไต้หวัน เป็นไงฮะ <laughs> ดำไต้หวันเอาให้ดูแบบนี้ อันนี้ดำไต้หวัน อันนี้เขียวไต้หวัน เป็นไงปลูกพร้อมกัน อ่านี่แหละ กล้วยน้ำว้าก็มีหลายชนิด อย่างอันนี้กล้วยไอ้อ้อยไต้หวันก็มีหลายชนิดเหมือนกัน อ้อยก็มีหลายชนิด ต่างกันโครงสร้างร่างกายต่างกันกรรมพันธุ์ พันธุกรรมโครงสร้างหลายๆอย่างมัน มันมีขนาดที่ต่างกันนะครับ แต่ว่า มันคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แปลงอ้อยแปลงกล้วยผสมผสานกันไป กล้วยก็ค่อยๆทยอย ทยอยปลูกไปค่อยๆทยอย ขยายไปนะครับ กล้วยน้ำว้ายักราชบุรีนะครับ ทนแล้ง หน่อดกปลูก อ่า มีหน่อหนึ่งไปปลูกเนี่ยภายในปีหนึ่งเนี่ยถ้าใครไม่ไม่เอา ไม่ไม่เน้นไอ้ ไม่เน้นเอาปีเอาผล นะตอนแรกเอาพันธุ์แป๊บเดียวครับ ขยายได้เป็นหลักหลายสิบ <laughs> มันขึ้นแทงหน่อจำหนับเลย นะครับนู่น โอเคสวัสดีครับ